น้องไปรอหาเห็ดบ่ได้พอดอก กลับมากินข้าว แกงเห็ด พ่อไก่ทอง หามาเมื่อวานนี่พี่น้อง
แกงปลาดำ
เพิ่นแบ่งมาให้ กับแกงปลาแม่ดีแท้แกงว่าน ละ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป้า
มามาพี่น้อง บ่ได้พอดอกอะไร
ได้แต่ดอกเดียวนะ
ได้ดอกเดียวแดงๆมา
เฮ็ดเฮ็ดตะหมากนะ ดอกแดง
เฮ็ดน้ำหมา บ้านเจ้าอื่นเฮ็ดหยังก่อน
มาให้ซีมดูเห็ดพรตักมาดู
อืม
เห็ดเห็ดน้ำมัน
ด้วย
อืม
เฮ็ดก่อแดงก่อน
แซ่บเนาะ
เนาะ
ไปดอกเงียน
รอจนหอบเบิด ลุงเลย ขึ้นอยู่ เฮ้ยผู้ไทยแบบ ปลาเอ็มมันขายหา
อืม
เขาเฮ็ดหัว
อืม มาจะสิได้
นั่นสินอนมัน มาเหาะ
เขาบอกว่าแม่ม่านมันต้องเอาบ่
อืม
บ่ม่านก็ยังสิเอา อืมหมอเขาจำที่ดำ หมอใหญ่ไพ่ไพ่ต้มยังคือบริพัตรให้ก่อนโกดนำเปื้อ
เลิกเติบ
มากินข้าวซุ
ไปแล้ว
อืม
อิ่มนะ
ฝนตกก็เอาเสลียงเขากดรถฮะ รถนะคะแลม นะฮะมันชิดกับรถใหญ่แม่นะเอาขาวรถ นอนนั่งเบาะเปียกอะฮะ ถือข่าวซะบ่
บอก ใช่ที
จ่องก่อน มันจะจ่องหน่อย มันตกกับผสมพากันไปเด้อ แม่งไปเอาเลย
กินบ้าง อืม
เออ มันกลัวแหละไปออกจากหัวมันเลย
เริ่มให้กิน
กินพอได้กินยา เรื่องยาคือสิหา หรือคือบอกเขา
อืม
อืมเอากระดาษออกมาก่อน
สิ่งก็ไม่ของเสีย
มันบ่เฮิงโพดแต่ว่า
นะ
ต้มมัน
จบแล้ว
ไปต้มอีก ต้มหอยนะ
คือบ่เห็นอีบิวเลยเด้เนาะ
บิวใส่
อีปิวเนาะ
ไปกูมึง
ไปที่ไหนกัน
บางทีไป
คือมันบ่เห็นมันมาแหวมึง
มันมาอันขับเอา แหวน
เข้าไปหมู่กันนะ
ชอบหมูกันไม่ใส่บรีแบกกันกับชอบหมู เกินเกินไปแล้ว มาเอาสง
ส่งยัง
สงมันอีซิวมันว่าว่าเหมือนเฮียนก็ตัวอาจารย์อัน
ส่งยังเลยส่งยังเลยส่ง
อาจารย์มันว่าอันยัง สงว่า
คือบ่เอาธงพายธงแหละบ้าน บ่ทินคือบ่มันบ่ล้มบ่ธงพอน้อยเอาหายนะคือบ่พายเอาซะ คือไปถือแต่มีดกระปึ้มแบบนี้
มันเนี้ย
มึงดูน่ะซื้อมาให้ยังใส่ธงน่ะตั้งว่าสามสี่ร้อย
อืม
คันว่าบ่พายน่ะบ่ทิน มึงดูน่ะ โอ้ ไปถือแต่ปึ้มเซเวเซเว
เบิ้ลกับบุญต่อ
โอ้สิเหาะกินยานี่พอเฮ้ยทั้งคมทั้งขื่นทั้งเหม็น
ข้าวปุ้นน้ำยาปลานิล จากร้านเศรษฐี
โอ้ยกูเสียห้าเฮ้ย โอ้ย ที่มันเป็นยาอีหยังบุอันนี้เหรอ คนมันขื่นทั้งเหม็น เออ ตายแหละ แล้วพอพวกเขาแขกเขาจังแขกขนาดกูบ่แขกกูยังบ่แห้ง กินลงไปแล้วก็อยากฆ่าอยากยา ยาเป็นเม็ดนะเอาลงไปกรอบก็กินได้ แต่บางมันแดงก็ไม่ยังบ่กิน มักสมนี่บ่เนาะ ชื่อนะมีหมักสมอยู่บ่
เฮ้ย
โอ้ บ่ได้เอาดอกท่านี่ก็กินกระปุ่นอยู่
มากินข้าว คือบอกมันมาตอนเพลเลย
เอ้า บ้านบ้านบางแหล้บอกอันนี้ บ้านนวะ อืมบ้านนพอง จะเอาข้าวปุ้นใช่บ่
บ่ มาอีลอยมาตอนเพลกินยังล่ะ น้ำยังหลายนะ
ตอนเมื่อละ
อืม
เออเขาหายน้ำลายนะ ตอนเมื่อนี้หายอีหลาเพิ่นไปซื้อเอาอยู่ห่านเขาเอาไปตอนมัน
อืม
ไปเอาออกแต่หัวมันหายเด้อหาละย่างเลย อันใส่ลูกเดียวบ่ต้องใส่ลายเสียบเลยล่างก็เด้อใหม่สิเสียบ
อิ่มบ้าง ลาเลยพี่น้องพอกันกินนะสบายดี
สิท่านะบาด
กินข้าวปุ้นแล้วก็กินข้าว